จริงๆมันคือสี เทาๆนะที่ผมทำ อยากรู้ว่าพี่รู้จักบูพงษ์ธิวัฒน์ได้ยังไงคะ อ๋อเป็นคน อุดรครับเป็นคนจังหวัดเดียวกันนะครับสำหรับน้องบูนะครับ เอายูโรนึกว่าใคร ย้อมหรือใช่ครับย้อมครับ ขอบคุณคุณออมเรตด้วยนะครับ อยากเห็นพี่ยูชวนพิธีไลฟ์เด็กลงไปนิดนึง ขอบคุณ หมีขอบคุณไอศครีมนะฮะ ย้อมผมคิ้วต้องย้อมขนคิ้วด้วยใช่ไหม จริงปะ ไม่งั้นมันไม่ไปด้วยกันใช่ไหมครับทุกคน คือ วันที่27เนี่ยผมจะเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับใครไปผมจะทำสีอีกสีหนึ่งแล้วทีเนี้ยถ้าสมมติว่าผมมันเป็นสีนั้นแล้วคิ้วผมต้องเป็นสีนั้นด้วยใช่ไหม อย่าเลย ให้คิ้วสีขาวเหรอทุกคนคิ้วสีเทามันจะคือบ้าล่ะ คิ้วย้อมไม่ได้ครับ พี่เข้มอยู่ไหมพี่เข้มไม่อยู่ไม่ต้องผมก็พอ ผมเกรียนสีเทาเท่โคตร บอกคือ แล้วถ้าผมย้อมสีชมพูอย่างเงี้ยแล้วคิ้วผมต้องสีชมพูไหม ไลฟ์นานอย่างครับประมาณ10 นาทีครับสีส้มนะครับ โกนคิ้วเดี๋ยวครับผมเพิ่งโกนมายังไม่ขึ้นเลยครับจะให้โกนคิ้วอีกรอบนึงแล้วเหรอ คุณปัทมาก็รักยูทีขนตาสีชมพูขนตาด้วยอะ ขนตาสีชมพูคิ้วสีชมพูผมสีชมพูโอเค สีฟ้าก็สวยนะ ดื่มข้าวหรือยัง กินข้าวนะครับน้ำเอาไว้ดื่มนะครับ หนวดด้วยค่ะ รักยูพิงสีเรนโบว์ สีเรนโบว์เหรอถ้าผมไปทำผมต้องเสียตังค์กี่บาทเนี่ย สีเรนโบว์ น่าสนใจนะครับสำหรับสีเรนโบว์นะครับผมจะไปทำโดยไม่บอกผู้จัดการผมนะครับแล้ววันที่27ผมก็จะเซอร์ไพรส์ทั้งแฟนๆแล้วก็ผู้จัดการผมด้วยนะครับ อ้ายค่อยมักเจ้าโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม สีเงิน อันนี้คือทำสีเงินนะจริงๆแล้วแต่มัน ไม่รู้เหมือนกันผมก็เพิ่งเคยทำทั้งหัวครั้งแรกนี่แหละ สีไหนก็รักโดยเฉพาะสีส้ม ทิศเรียนราชภัฏรหัสไหนรหัส57ครับผม อยู่ภายทั้งใจเขารู้แล้วแหละ ชวนพิงค์ทำสีเดียวกันเลยเจอกันวันที่27ค่ะโอเคครับคุณตังเม เรนโบว์ก็ดีนะพี่ยู ชมพูส้มสวยเอาละ ที่เสนอเนี่ยช่วยจ่ายตังค่าย้อมสีไหมล่ะ ยิ่งสีก็ยิ่งแพงมาก หล่อตลอดเลยจ้า คุณใหม่ชอบรักยูทิสีผมยูเหมือนทิเลย เขาทำสีด้วยเหรอ ชานมเลขมาโอนค่าทำผมไปให้ คุณฟ้าใสนะครับ จดชื่อไว้นะครับคุณฟ้าใสนะครับ สีชานม สีละครึ่งหัวไปเลยครับ เดี๋ยวนะฮะทุกคน หัวผมไม่ใช่ของเล่นนะฮะ โหเธอหวานเจี๊ยบ สึกแล้วเหรอคะหลวงพี่สึกแล้วครับสึกมาสักพักแล้วครับกลับมาถ่ายละครหรือยัง ยังครับยังครับ เดี๋ยว ยังครับยังไม่กลับมาถ่ายนะฮะ ทำสีทีเบื่อตอนนั่งใช่ครับเมื่อวานผมทำตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะครับเสร็จประมาณ 3 ทุ่มกว่า นานมาก อยากดูละครยูโรกับพี่ทิสาอีกก็รอก่อนนะครับ เชิญพี่พิงพลอยหน่อยค่ะ อยากดูละครยูแล้วร้องเพลงก่อนถึงจะโอนค่าทำผมให้ค่ะ เอาของขวัญไปทำสี ผมนะ เชิญพี่พิงพลอยหน่อยเชิญพี่ศีสาไลหน่อยอยากดูละคร พี่ยูกับพี่พายอีกค่ะหัวใจสีส้ม มันมาหัวใจสีส้มได้ยังไงครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราใส่นาฬิกาสีส้มให้แล้วกันหลายๆคนชอบสีส้มใช่ไหม อยากให้เมาส์มุกดาหน่อยผมเมาส์คนไม่เป็นครับคุณผู้ชม ปกติพี่เติ้ล อยากให้มีฮักหลายภาค2ช่วงนี้อะไรต้องเป็นสีส้มค่ะพี่ยู สีส้มเหรอ ผม นี่ขอบคุณสร้อยขอบคุณสร้อยคอนะฮะ spoil ละครไฟน้ำค้างหน่อยค่ะพี่ยู ผมลืมไปแล้วเอาจริง ถ่ายไปประมาณ8ตอน ใช่ไหมถ่ายไปแล้ว8ตอนนะครับเหลือตอน9ตอน10 11 12 13 4 15ผมลืมแล้วผมถ่ายอะไรไปบ้าง ผมเลยครึ่งเรื่องนะครับซึ่งเป็นลุคใหม่ทรงผมใหม่แล้วก็ เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีก part หนึ่งนะครับก็ อยากฝากแฟนๆให้ติดตามด้วยนะครับไฟน้ำค้าง ชอบสายตาเวลายูมองทิค่ะน่ารักคุณอเมนด้า ยูรักส้มไหม ส้มไหนครับ พ่อก็รักส้มอย่างนี้เหรอ รักอยู่ที่กินข้าวหรือยังยังครับแต่ว่าทานข้าวเช้าไปแล้วครับเดี๋ยวรออีกเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วไปกินข้าวนะครับก็ทุกคนอย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะจ๊ะ รอดูนะคะ หัวใจสีแดงนะครับผม ทรงผมหล่อมากครับพี่ยูอยากให้พี่ยูอวยพรวันเกิดให้คุณปรางคุณปัง Happy Birthday นะครับมีความสุขมากๆนะจ๊ะ ส้มก็รักพี่ทิศครับ กรีดยูอ่านคอมเมนต์ พรุ่งนี้ทานข้าวหรือยัง เอาวันนี้ก่อนไหมครับคุณผู้ชม พรุ่งนี้ค่อยว่ากันของพรุ่งนี้นะครับวันนี้กำลังเดี๋ยวทานนะครับหล่อจังขอบคุณครับ คุณปัจจมาขอบคุณ ดอกกุหลาบด้วยนะครับ53ดอกนะครับขอบคุณเปลือกหอยจากยูโรสตอรี่นะฮะ22นี้ไปไหนไปอุดรครับ รักยูที่อยากดูละครยูพิงพลอย สามีชั่วคืนนะครับไปดูในบักกะบูได้แต่ว่ามันเสียตังค์ใช่ไหม บักกะบูเขาคิดตังค์แน่เลย ไม่เห็นไปละ รักยูทีนะวันนี้ไม่ไปไหนหรอเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวทานข้าวแล้วก็จะกลับมา เริ่มออกกำลังกายนะครับเพราะว่า ร่างกายตอนนี้ก็เริ่มพังแล้ว ต้องกลับมาฟิตหุ่นเพื่อที่จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ หลังจากไป เดินทางสายธรรมะมานะครับตอนนี้ก็กลับเข้าสู่ทางโลกแล้วก็ พร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ขอพรหน่อยค่ะหลวงพี่สึกแล้วนะจ๊ะ อายุวันโนสุขังพลังเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับพระคุ้มครอง นะครับ ขอให้พระอวยพระพรทุกท่านนะฮะ จะมีโอกาสออกงานกับทิบ้างไหมตอนนี้ยังนะครับ หล่อจังค่ะพี่โรดูสามีชั่วคืนจบแล้วค่ะ ถ่ายไฟน้ำค้างวันไหน กลางเดือนหน้าครับน่าจะเริ่มกลางเดือนหน้านะครับสำหรับละครนะครับ อยากให้ยูโรเล่นบทฝาแฝดมาก ตัวละครตัวเดียวยังเอาไม่รอดเลยจะให้ผมเล่น2ตัวตายพอดีฮะ ชวนพี่เข้มไลฟ์หน่อยครับสุดหล่อพี่เข้มไม่น่าจะว่างนะครับ อยากให้พี่ยูแสดงหนังบู๊กับพี่พิงจัง นิมนต์ค่ะอ่านของหนูด้วยสิคุณมุกมุก หล่อครับขอบคุณครับขอบคุณคุณนุก11ดวง11ดอกนะฮะ ตอนดูละครหลงมากจากคุณไอซ์ชวนวิธีไลฟ์หน่อยค่ะยู อยากให้มีละครฮักหลายภาค2คิดถึงยูกับพี่พาย อวยพรวันเกิดให้หน่อยค่ะคุณฟามี่อะไรอ่านผมโทษทีนะครับผมอ่านไม่ทัน มีความสุขมากๆนะครับ เห็นเขาไม่ยูจากคุณเดียเห็นครับ พระปางยูโรปีนต้นมะพร้าว ผมโพสต์ได้ไหม ไม่ได้หรอกมันดูไม่ดีนะครับเสียภาพลักษณ์ จูน <laughs> แต่ผมอยากลงเหมือนกันนะ ดีใจมากยูอ่านเพน ไม่อ่านโรยส่งไป10ข้อความละคุณขวัญต้า อ่านแล้วนะครับ อยากให้มีเข็มต้นปลายภาค2ผมงอกขึ้นแล้วใช่ผมบวชมา มันก็เป็นสีนี้เลยนะครับคนข้างหลังชื่ออะไรคะไม่มีชื่อนะครับ ยังไม่ได้คุยกับเขาเลยว่าเขาชื่ออะไรนะครับ ขลำแปลว่าห้ามเด้อ หล่อจ้ะขลำ ไปเดี๋ยวผมไปละเข้ามาพูดคุยกันนิดนึง ที่รักแม่เรียก รักนาพักยูทีพิงเป็นยังไงบ้างคะ ก็ ยัง ขยับ หัวไม่ได้นะครับเพราะว่าเส้นคอตรงนี้มันอักเสบนะครับ ต้องพักฟื้นต้องใส่เฝือกไปอีกเห็นบอกว่าวันนี้จะออกจากโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าก็ยังต้องใส่เฝือกอยู่มันยังไม่หายนะครับ กินข้าวเที่ยงกับอะไรดีครับ กินข้าวเที่ยงกับหมูทอดกระเทียมครับสั่งไว้แล้ว ส่งของขวัญจนเหรียญหมดแล้วขอบคุณครับ พูดถึงทิบ้างค่ะ ทีส พูดเรื่องอะไรดีฮะ ผมเป็นคนพูดถึงคนอื่นไม่เป็นนะครับ ขอให้พี่พลอยหายเร็วๆนะคะจะไปแล้วเหรอยังไม่หาย <laughs> ยังไม่หายคิดถึงเลย พิงค์หายทัน27ไหม น่าจะทันนะครับ อาการดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ คืนนี้ไลฟ์อีกนะคะ น่าจะนะครับก็เดี๋ยว ทำสีนี้ออกมาเกาหลีมาก ไว้มาไลฟ์อีกนะคะจะเติมเหรียญรอนะเฮ้ยขอบคุณครับคุณเดีย FC Euro ได้เล่น PUBG ไหมเคยเล่นครับแต่ว่าไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว อยากกลับไปเล่นอยู่ นะครับขอบคุณคุณชานมนะจ๊ะขอบคุณปัทมาคุณมิกิจัง รักยูทิมากค่ะถ้าว่างมาไลฟ์บ่อยๆนะครับได้เลยครับ พี่ไม่อ่านเลย ผมต้องยืนท่านี้ เหนื่อยครับ ไปเคาะสนิมกีตาร์หน่อยอยาก ให้ร้องเพลง นี่คือท่าของผู้นำ หาเรื่องให้ผมเนี่ย วันๆดู TikTok ไม่เจออะไรเจอแต่การเมืองนะครับช่วงนี้ อยากฟังพิจารณาอยู่ร้องเพราะเม้นเยอะคงอ่านไม่ทันยูโรโคตรหน้าเด็ก ได้อยู่ พี่ยูไปหาพิงค์ไหมไปมาแล้วครับเมื่อวาน ไม่คือนาฬิกาเนี่ย ไม่มีแบตนะ จะใส่เฉยๆนะครับ พักที่จะล้อมพร้อมที่จะรักครับ ชวนพี่ทิสาไลฟ์ด้วยค่ะ หล่อแล้วยังน่ารักอีก โอ้โหใส่บ็อกเซอร์ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยสีนาฬิกา ยูโรยิ้มแล้วใจละลายยูโรพูดตามทุกเหตุการณ์ ผมตามไม่ทันไปเยอะเหมือนกันนะที่ผมไปเข้าวัดมาเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างที่ผมตามไม่ทันผมก็มาตามกับ พี่เข้มหัสวีก็มาคอยบอกนะครับอย่าง โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบอะไรเนี่ยผมก็ไม่ทัน ไม่รู้ว่าทุกท่านรู้จักหรือเปล่าอุ้ยขอบคุณหมีจากคุณจูนนะครับเอ้ยแมวน้ำ ยูโรคืนนี้นอนหรือยังยังไม่นอนนะครับยังไม่ถึงคืนนี้เลยนะจ๊ะ อยู่การละครคู่ต้องมาแล้วค่ะหล่อครับผมพิธีไปไหนคนรักกันให้เกียรติ กันสำคัญใช่ไหมคะทิศยูโร ครับผม หวานเจี๊ยบ อีกคำพูดหนึ่งอย่างเอาอาจารย์ อย่างเอาอาจารย์ ไปบวชมากี่วันครับไปบวชมาครึ่งเดือนครับผม พี่ยูพูดครับว่าไงคะหน่อย คะว่าไงคะ ไปถ่ายละครวันไหนกลางเดือนหน้าครับ อยากเจออีกได้ปะ คุณนุชแซมเฉาก๊วยอร่อยขอบคุณครับ ไปร้านพี่เขาด้วยนะพี่ทิศ อารมณ์ดีจัง เจ้าวังคิดถึงแล้ว ยูโรชอบดูเมะไหมคะ ไม่เคยดูเลยครับ แต่อยากลองดูอยู่นะเห็นเพื่อนๆเขาก็บอกว่ามัน สนุกใช่ไหมมันเพลินดีเหรอ สมัครเป็นแฟนคลับ1อัตราจ้า แฟนคลับขิงกันสูงระหว่างยูพิงกับยูที เขินยูโรน่ารักมาก เอาวานไหม วานคืออะไรอะผมไม่ทันนะทุกคน วานคืออะไรครับขอบคุณของขวัญด้วยนะฮะ สายตายูมองที่ละลายมากค่ะ เล่น Call of Duty No ขอบคุณอุ้ยไอศกรีมรัวๆเลยนะครับขอบคุณลำโพงด้วยขอบคุณหัวใจสีแดงหัวใจสีส้มนะฮะ ขออีกทีได้ไหมคำว่าคะว่าไงคะ ผมพูดไม่เป็น ร้านกาแฟเปิดยามใดพอดีใกล้ๆแถวนั้น ล่าสุดนะครับน่าจะเปิดประมาณวันที่25เดือนหน้านะครับ ก็เดี๋ยวมาแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะ ก็อยากมาเชิญแฟนๆนะครับมาช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับเป็นธุรกิจแรกของผมนะครับ ธุรกิจเล็กๆนะครับ อยากไปเที่ยวทะเลไหมชอบใครมากที่สุดในวงการ ชอบใคร ยูพิงน่ารักคิดถึงยูคนหล่อมากจ้า คิดถึงยูพิงอ่ะใครคิดถึงยูพิงวันที่27ไปเจอกันได้นะครับ คิดไปเลยจ้าด้อมชมพูตาเรียบ มาเปิดแถวเซ็นทรัลเวิลด์สิจะอุดหนุนสักแก้วโอ้โห อุดหนุนแก้วเดียวให้ไปเปิดอยู่นู่น เดี๋ยวไปอุดหนุนด้วยจ้า ผมเป็นหุ้นเล็กๆครับหุ้นเล็กนิดเดียวเองนะครับแต่อยากลองดูนะครับ ชื่อร้านกาแฟว่าอะไร ชื่อว่า ปั๊มอิดครับ ปั๊มอิด หล่อที่สุดอยู่กี่คนคะ อยู่คนเดียวฮะ เปิดร้านที่ไหนตึกทีวันนะครับสุขุมวิทนะครับ คิดถึงละครเรื่องสามีชั่วคืนมากร้านอยู่แถวไหน อยู่ตึกทีวันครับ ยังไม่เปิดร้านยังไม่เปิดนะครับกำลังทำกันอยู่ครับกำลังคุยกันอยู่ เริ่มสร้างแล้วครับ สั่งกาแฟออนไลน์ได้ไหมคะ ยังไม่เปิดเลยครับยัง น่าจะมีนะครับ ร้านกาแฟส่งต่างจังหวัดไหมเดี๋ยวก่อน จะส่งได้ไงต่างจังหวัด เดี๋ยวไว้เปิดสาขาใหม่นะครับ ขอบคุณภรรยาใคร ภรรยาคุณอะไร หัวใจ โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวผมต้องไปแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบกินข้าวเพราะว่าบ่ายโมงผมต้องออกกำลังกายเดี๋ยวผมจะจุกนะครับ พักหลายไม่ได้น่ารักมากโอเคครับทุกท่าน ก็ลานะครับขอบคุณที่เข้ามาชมกันมาพูดคุยกันมาอ่านคอมเมนต์นะครับ นานๆที่จะได้มาพูดคุยกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้นะครับมีความสุขกับการทำงานในทุกๆวันนะครับไว้เจอกันนะครับไว้ไม่ให้ไป ไปแล้วไปแล้วจ้ากินแซ่บอย่าลืมกินข้าวกันด้วยเด้อบ๊ายบายจ้า